สวัสดีครับพี่น้องป้องปายแฟนคลับ เอฟ ซี มือนี้จะร้อยสิบมาผ่าบักทุเรียนนี่นี่นี่ ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยผ่าสักครั้งตั้งแต่กินทุเรียนมาตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มากพี่น้องบ่เคยผ่าบักทุเรียนจักเถื่อสิร่องเบิงนี่เอาผ่าในห้องมือ นะครับมามาดูซิจานร้อยจะผ่าออกมาจะได้สวยไหมครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ๋ย บักทุเรียน เขาจะว่าผ่าตามร่องจังซี่แม่นบ่ อืม ครั้งแรกในชีวิตนี่พี่น้องเอ๋ย แม่หมดผู้ใดพาเป็น อย่าว่ากันเด้อพี่น้องข่อยบ่เคยพาจักเทื่อเลยนี่ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย ข่อยแต่เขาเจ้าพาจังซี่ พาแล้วก็ หาหล่องมัน อืมสิได้กินบ่น้อยข่อยพาเลยเนาะ อืมมันแม่นบ่ล่ะ คือบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> อืมเทื่อแรกในชีวิตเลยเด้นี่ อันนี้ลองนี้ได้ลึกได้ยัง เออลองนี้ได้ลึกแล้ว เปลี่ยนลองเปลี่ยนลองอุ้ยน้ำ นี่แม่นปะลองนี้แม่นบ่นี่ นี่ลองนี่พี่น้องเลย เดี๋ยวเลย ถือกเนื้อมันบ่รู้จัก จานเอฟแม่ผู้พาเผ็ดบ่พาให้แน่ พวกเจ้าซื้อมาพาไปของเจ้าอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอ้
เนา
นี่เน่า
เน่าไหน
เน่าใน เออเออแม่มึง พอเห็นเขาพาจะได้คลิปเขาปาดดากมันไหม มันเป็นหูเป็นหูก่อน โอ้ยได้กินมาเนาะสิบ่เป็นปลาแดกซะบ่เนาะ อืม
ไม่มีขาดีเลย
บ่เขายังได้ครบจนอัน คดใส่จนมือแข็งไปเลย
จนหัวสั่น
จนหัวสั่นไปเลย
สีกวันนี้ อืม
ปลาดีกว่าพี่หน่อย
อือ
อืม
แข็งเป๊กเลย
โอ้มีดมีดมีดฮัก
โอ้มีทัก
บ่หักดอกโกงซื่อ
มีดใต้ตา
ผู้ใดผ้าพาจังซี่เขาสิว่าเนาะผู้เขาเจ้าเบิ่งคลิปเนาะ ผู้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นว่า ผู้ใดพามึงเฮ็ดแนวนั้นเขาเจ้าสิว่าได้บัดนี้ เอ้ยนี่แหละข่อยบ่มักตัวมันหนามนี่แหละ แต่ว่ารสชาติมันข่อยมักอยู่ โอ้ย เออ แม่นบ่ล่ะสู พี่น้องเอ้ยอดสาเบิ่งเอาเด้อผู้ใดว่านี่ก็กอไปโลด เฮ้ยซ้ำคลิปเมื่อคืนนี่ล่ะว่าทายอันแมวล่ะ ไปนาเรื่อยบัดนี่
โดนผู้อื่นไปแล้ว
เออ
คือมันอยู่น้อยเดียวดิ เอ้า
อืม
หนึ่งสอง
ไม่ค่อยว่าสิปาดหัวออกก่อนบ่ ปาดคือบ่มีนี่เป็นจังได๋
มีดกับมีดกับสิฮัก
เออเอา
ปาดคือบ่มีได้บ่พี่น้อง บ่รู้ล่ะปาดแล้ว ถามไปล่ะ
นี่เห็นห้องมันพอดีเลย
อืม ข่อยว่าจังซี่ได้มันคือกว่า อืม
นี่
โอ้ย
ปาดดังบ่พี่หน่อย
อันนี้เป็นเศษเลย
ปาดดากมันเลย ใส่ละลองนี่ เอ้า เอาลองนี่บ่ทันจ่อย บ่ทันจ่อตัวนี้ลองนี่แม่นบ่ ได้กินมาเนาะกูมัน
โอ้แดงใจวายเลยแบบที่นี่
แดงใจวายเลย
หนาหนาผู้ปัด
บักทุเรียนกินตลาดตัวนี้ หน้าแดงเลยว่าข่อยวะ
ดู
กูยังไม่ได้กินเขาอยู่
เงย
ปาดเถอะ
นึงแล้ว ตัวแตก
เนี่ยเอ้ยมันกินยากเลยซื้อซับเล็ตมาโหลดสูมือหลัง อย่าซื้อแท้มากูพาได้สู กูสิย่ำของก็บอกฮงนี่เลยล่ะ มันไม่ยังในเฮ็ดแห้งบ่ได้มันสิจ่อมือเจ้าของ เอามันคือยากแต่บ่ล่ะฮะ อือปาดรถมันยังฮะ บ่ถือง่ายมันดอกเนาะ อือ วัดสาเด้อพี่น้องเอ้ย คอยขั้นสมบักทุเรียนมี
โอ้
มี
โห
ถือทุกผู้
มีถึงทุกอันเลยอ่ะ
ไหนขอดูหน้าคนผ่าหน่อยเอายกขึ้นมาดูหน้าคนผ่าหน่อย
เอ้ย ขั้นแรกในชีวิตพี่น้องพาบักทุเรียนครั้งแรกในชีวิตครับเนี่ย โอ้ยเนาะกูมานายเจะคลองเถอะเนาะ
หมดกัน ทุเรียนภูเขาไฟ
ภูเขาไฟย่างดิ
กินไงเนาะเอาสอดตักเอาเลยนะวัน
โอ้ย แม่นนั่นเด้
โอ้ผู้ใหญ่นั่นน่ะ
เอาส่วนตักเอาเลยบัด
เสียงพิงห้อย
เอาจานมาเนี่ยละ
ใช่ใช่ เสียงดัง
จกเอาโหลดได้บัดนี่
โอ้ยแล้วไม่ผ่าไส้มันก่อน
จกเอาคือจัง คือจังหัวบอกหอยนี่
ผ่า เอาเอา
ปาดแมงตัวตีตัวแดงแล้วเด้อข่อยเด้อ นี่บ่
ผ่าไส้มันก่อนตรงกลาง
อันนี้อันนี้กินได้กินไม่ได้ปาดออกใช่ไหม เอาคือเป็นแมงๆจังสิเธอ
แล้วมีภูเน่าแล้ว
แม่นแม่ของหนูก็เป็นแบบนี้คือกัน
เหรอ
แม่น
โอ้ยสมพอมันขายโลละห้าสิบแล้วแม่สัน
ของหนูอะภูใหญ่เลยมันเน่า
อันนี้จักโลตัวใดหรอวะเขาจะส่งมาให้นี่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ อือเอานั่นเองงามอยู่ตัว
มันสุกแล้วมันอยู่ในใจ
อืมงามอยู่อือ
มันสุกมาก
นั่น
งามงามงาม
ชิม ชิมเลยเอาคนชิม
อืมหอมดี เอา
เอา คนชิม
วาสนาสิได้กินฝีมือจานหลอยพาอันทุเรียน เป็นไงล่ะ
แบบ
ว่ากันปล่อยไปโดนกูนี่เน่าเด้อคุณนายเห็นบ่นี่ นี่นี่ นี่เห็นบ่
เอาอันเน่าก็อย่าไปเอามันแม่
เอาแล้วคอยสิเอา
น่าจะเนื้อใกล้ฉีกมั้ง มันจากนั้น
นี่ก็จะตัวนี้นี่ตัวมันเน่าตัว ขั้นสมแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้
สภาพ
โอ้สภาพเบิ่งบ่ได้เลย มันหมากัดเป็ดมุนได้เลย
เอาชิมเชฟชิมทุเรียนหน่อย
มุนได้เลยมันหมากัดเป็ดว่ะ
อ้าว
เอาซิมนะ มากินข้าวน้ำกันไปสักวันเนาะ
โอ้โห
ทุเรียนเอาไปพิษไทย
เรียบร้อยเลย
เป็นจังไดฝีมือข่อยพา แซ่บบ่ว่าทุเรียน
เดี๋ยวครับ
อร่อยกับคนผ่าใช่ไหม
แม่นแล้ว
ไม่ได้อร่อยกับทุเรียน
อืออือกูจะเอามาขาดมึงก่อนนะ หายากแม่งเถอะ แนวกินยากเลยเฮ้ยมันคือเสียบแต่ว่าแนวกินยากเลยเนาะ เป็นไงเธอ
อืม
อือ โอ้ยเอามือกูแล้วกระถินก่อนพี่น้องไปกินกับปนปลาทูมานี่ เลขว่าถือกินปนปลาทูมานี่ นี่มากระถินเอ้ามายังอ่ะ เฮ้ยลูกลูกลูกไม่เอา โอ้ย บักกะถินเต็มเลยครับอยู่นี่แต่ว่าตัวแก่มันจะได้เสียอะไรคืออยู่สูงแต่พุ่น <laughs> ได้แต่ตัวอ่อน มาไงลูกสาวมายืนรออีกแล้ว มาเด้อมาเด้อ ปนปลาทูปนปลาทู ไปเก็บบักกะถิน โอ้ยเลขแมวบอกหาตัวเดียววะนี่แม่ จักเสียวหยังใส่บ่ซื้อหัวมันเลย โอ้ยผู้ใดสิฮู้เนาะได้หาตัวเดียวว่าซั่นจับอีกก็ใครเนาะเอาแมวจับเลขพี่น้องเมื่อคืนนี่โอ้ยถ่ายคลิปลงอยู่มันจับให้บ่ได้ก็ซั่นไปลงพี่น้องถือแล้ว เอ้าปนปลาทูก่อนพี่น้องบัดนี้เว้าเรื่องเลขเจ็บช้ำน้ำใจ ซื้อลอตเตอรี่เบิดบักหลายใบหนึ่ง อืม เฮ็ดกับข้าวนี่ดีกว่าเนี่ยมันสิได้กิน เนาะลูกสาว ต้มปลาทูแล้วพี่น้อง เลขบ่ถือกินข้าวกับป่นปลาทูนี่ละมื้อนี้ ใส่แมงดาพร้อมเนี่ย ว่าสิอาศัยอันโชคนะแมวเนี่ยจักหน่อยกับแมวจับให้ตัวเดียวเลขหาตัวเดียวว่าซั่นว่า <laughs> เอาป่นปลาทู เตรียมผักนั่งอ่างหญ้า ผักหอม เอาไว้ใส่ป่น บักแตงน้อยกับบักกระถินเก็บมาว่างั้นเอาไว้กินกับป่น แล้วจ้าป่นปลาทูใส่แมงดา เสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วก็มีไข่เจียวด้วยโอ้โห บักกระถินกับบักแตงอ่อนใส่ละหัวหน้าโดงก็นั่นมาเถอะ <laughs> ใส่ละมาเด้อสองคนนะเด้อ มาเทินมาเทิน เรียบร้อยพี่น้องเป็นไหนฝีมือการพาบักทุเรียนจานร้อยพี่น้องงามบ่ อุ้ยคักขนาดเลยเอาบ่ต้องเลี้ยงดอกเพิ่นเห็นละเบิดแล้วล่ะ <laughs> บ่ได้ส่งคู่ดอกนะ เบิดทุ่มหุ่นนี่เลยปานหมากัดเป็ดเอาถุงดำมาใส่เฮาเก็บเก็บเก็บมากินข้าวไป <laughs> โอ้ยมือหอยมุนเบิดเลยว่ะ มันไปลักบักม่วงเขาเจ้า มาบักจับสวยเอาเอาเก็บมากินข้าวบัดนี่ <laughs> โอ้ย อู้เมื่อยแต่นอพาบักทุเรียนเราจะเฮ็ดจักเทื่อได้บัดนี่ เสื่อนซุปเขาเจ้าพาใส่ถาดเดียวนะมาโลดบัดนี่ นี่พี่น้องครับพาบักทุเรียนสูตรจานลอย มากินข้าวบัดนี่ป่นปลาทูทอดไข่ อืม
เอาบ่พี่เห็นแกนอยู่บ่
บัว บัวบักเฟือง เหียนเกียนปันบักนัด โอ้ยสากับดีบเลย เฮ็ดจังเทื่อเลยมือกูบุ่มหมดละสู อายคนเด้อ <laughs> อาเฮฮาพี่น้องเฮฮายามแลง หัวหน้าโดงก็นั่นลุกออกมาเถอะล่ะมากินข้าวครับพี่น้องบัดนี้คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องพาบักทุเรียนครั้งแรกในชีวิตจานหลอยจวดเลขกับบ่ถืออู้